สวัสดีครับ อย่างที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะพอทราบกันดีอยู่แล้วว่า หัวใจหลักของรสชาติกาแฟในแต่ละเมนูก็คือ Espresso นั่นเอง เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาพูดกันถึงไอเดียการเซตช็อต Espresso หรือว่าไอเดียการปรับรสชาติใน Espresso ของเรา ถ้ามันขมไปหรือว่าเปรี้ยวไปเราจะปรับตรงไหนดี สำหรับ Espresso ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ครับ เริ่มต้นจาก สาม ตัวแปรหลักๆ ก่อนก็คือตัวแปรเรื่อง dose dose ก็คือจำนวนของผงกาแฟครับที่เราใช้ ส่วนตัวแปรที่ สอง ก็คือ yield yield ก็คือผลลัพธ์ของน้ำกาแฟครับที่เรากดออกมา ส่วนตัวแปรที่สามเนี่ยครับก็คือ time เป็นตัวแปรที่เราไม่ได้ล็อก ก็คือเราจะเอาไว้เป็นตัวแปรอ้างอิงว่าถ้าช็อตนี้มันไหลที่วินาทีประมาณ ยี่สิบ วินาทีมันรสชาติเป็นยังไง สามสิบ วินาทีเป็นรสชาติเป็นยังไง เอาไว้เป็นไอเดียคร่าวๆ ให้เราเข้าใจ รสชาติหรือว่าเข้าใจช็อตของ Espresso ช็อตนั้นๆ มากยิ่งขึ้นสำหรับไอเดียเริ่มต้นในการเซตช็อต Espresso ก็คือเราจะดูจากที่ว่าเราต้องการ Espresso ที่กดออกมาครับจำนวนกี่กรัม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการเสิร์ฟในแก้วไซส์ไหน อย่างทั่วไปอะครับของร้านเราครับจะเสิร์ฟกาแฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ก็คือไซส์ประมาณนี้ พอเราได้ตัวเลขที่เราต้องการแล้วว่าเราต้องการ Espresso กี่กรัม ทีนี้ครับมันก็จะเป็นไอเดียย้อนกลับมาที่ว่าเราจะกำหนดโดสของเราได้ก็คือกำหนดกาแฟที่เราจะใช้ โดยปกติครับ Espresso มันจะมีอัตราส่วนอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า หนึ่ง ต่อ สอง อะไรประมาณนี้ อย่างถ้าทั่ว ๆ ไปครับเราต้องการ Espresso ประมาณ สามสิบห้า กรัม หรือว่า สี่สิบ กรัมนะครับ ถ้าสมมุติเราใช้โดส ยี่สิบ แล้วกด Espresso ออกมา สี่สิบ กรัม มันก็จะเป็นอัตราส่วน หนึ่ง ต่อ สอง พอดี แต่อย่างของที่ร้านเราครับด้วยกาแฟตัวนี้ที่เรามีอยู่ตัว House Blend ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยครับมันทำอัตราส่วนที่ดีที่สุดที่ประมาณ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มันก็จะทำให้เราใช้โดส ยี่สิบ กรัม แล้วก็กด Espresso ออกมาที่ประมาณ สามสิบห้า กรัม ก่อนที่เราจะมาเริ่มทำ Espresso เดี๋ยวเราขออธิบายเรื่อง ratio หรือว่าเรื่องอัตราส่วนกันอีกครั้งแล้วกัน เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราจะใช้อัตราส่วนที่เท่าไหร่ในกาแฟตัวที่เรามี มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสไตล์การคั่ว ระดับการคั่ว คั่วเข้ม คั่วกลาง คั่วอ่อน หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คุณภาพของกาแฟตัวนั้นๆด้วย เราอยากจะแนะนำว่าถ้าคุณอยากรู้ว่ากาแฟของคุณนะครับมันไปได้ไกลมากแค่ไหนใช้ ratio ได้มากหรือว่าน้อย เราลองกดดูก่อนก็ได้ หมายถึงถ้าสมมติเราได้กาแฟตัวนี้มาใหม่ เราอาจจะเริ่มต้นที่อัตราส่วนที่ หนึ่งต่อ สอง ก่อนขั้นแรกดูว่าถ้าเราทำกาแฟออกมาอัตราส่วน หนึ่งต่อ สอง เนี้ยมันมีรสชาติเป็นยังไง จืดไปไหมมันบางไปไหมหรือว่ามันเข้มข้น พอเราได้ไอเดียแล้วปุ๊บอะเราค่อยๆมาปรับโอเค ถ้าเราตัดให้อัตราส่วนมันสั้นลงมันรสชาติดีกว่าไหมหรือว่าทำให้อัตราส่วนมันขยายมากขึ้นอะมันรสชาติดีกว่าไหมทานสบายกว่าไหม อ่าฮะเพื่อให้เห็นภาพเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองทำ Espresso กันเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพมากขึ้นแล้วก็ได้ชิมไปพร้อมๆกัน อย่างตอนนี้ครับเราจำลองสถานการณ์จริงว่าโอเค ถ้าตอนเราเปิดร้านกิจกรรม หรือว่าเป็น routine ปกติที่บาริสต้าแต่ละคนต้องทำในตอนเช้าก็คือการเขาเรียกว่า dialing in ก็คือการเซตช็อตนั่นเอง เพื่อที่จะดูว่ากาแฟของเราครับในวันนี้มันรสชาติเป็นยังไง แล้วเราควรจะเสิร์ฟมันยังไง ควรจะปรับ grind size ยังไง หรือว่าควรจะใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้รสชาติที่ดีที่สุดของกาแฟตัวนั้นๆ ในวันนี้ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราต้องทำสิ่งนี้ทุกวัน ที่เราบอกว่ากาแฟมันเปลี่ยนไปทุกวัน หรือว่ารสชาติไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันมันเป็นเพราะอะไร ปัจจัยหลักๆ ปัจจัยแรกเลยครับก็คือเรื่องของการคายแก๊สของกาแฟนั่นเอง กาแฟครับในกระบวนการการคั่วครับเขาถูกคั่วด้วยความร้อนก็คือมีแก๊สเข้าไปในนั้น มันเลยทำให้กาแฟครับเก็บกักแก๊สอยู่ในในเมล็ดกาแฟ ในแต่ละวันที่ผ่านไปหลังจากวันคั่วครับกาแฟก็จะค่อยๆคายแก๊สมาเรื่อยๆ พอการคายแก๊สนะครับมันก็จะทำให้รสชาติบางอย่างที่ไม่ได้ออกมาในวันแรกอาจจะออกมารสชาติในที่นี้อาจจะเป็นรสชาติที่ดีแล้วก็ไม่ดีได้นะครับพอมันออกมาปุ๊บครับหน้าที่ของบาริสต้าหลักๆ เลยก็คือเราจะดูว่าในวันนั้นๆนะครับกาแฟตัวเนี้ยมันให้รสชาติอะไรบ้าง และถ้ามันมีรสชาติที่ดี เราควรจะดึงมันออกมายังไงในวันนั้นๆ หรือถ้ามันมีรสชาติไหนที่เริ่มไม่ดีโผล่ขึ้นมา หรือว่าส่งผลเสียต่อภาพรวมของ Espresso เราอะเราจะทำยังไงให้มันกลบรสชาตินั้นได้มากที่สุด นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องมาเซตช็อตในตอนเช้า หรือว่าต้องมา dialing in ชิมช็อตดูกันในตอนเช้า เราก็จะเริ่มจากโดสก่อนเลยครับ โดส ยี่สิบ กรัม ก่อนอื่นผมอยากเสริมเรื่องโดสอีกนิดนึงครับสำหรับตัวแปรโดสเนี่ยครับจะเป็นตัวแปรที่เราจะล็อกไว้ตลอดก็คือไม่ว่ากาแฟของเราจะรสชาติเปลี่ยนไปยังไง หรือว่ามีรสชาติที่ขึ้นลงยังไง เราจะแนะนำให้ล็อกตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งเอาไว้ เพื่อให้เราสามารถจัดการกับรสชาตินั้นได้ง่ายขึ้น ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ล็อกตัวแปรเลย เราเปลี่ยนทุกตัวแปรในในการทำช็อตแต่ละครั้งครับ มันก็จะทำให้เราเกิดความสับสนได้ว่าที่เราเปลี่ยนไปอ่ะมันส่งผลด้านไหนต่อรสชาติของเรากันแน่ สมมุติว่าถ้าเราทำช็อตออกมาช็อตนึงแล้วมันเปรี้ยวไป แล้วเราเปลี่ยนโดส แล้วก็เปลี่ยน yield ด้วย มันก็เลยจะทำให้เอ๊ะจริง ๆ แล้วที่รสชาติในครั้งนั้นมันออกมาดีขึ้น มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ เราก็เลยแนะนำให้ลองล็อกตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งไว้ และตัวแปรที่ง่ายที่สุดในการที่จะล็อกไว้ก็คือเรื่อง dose dose เนี่ยครับขึ้นอยู่กับไซส์ของบาสเกตที่เราใช้ด้วย ถ้าเราใช้โดสที่มันเป็นไซส์เดียวหรือขนาดเดียวกับ portafilter ของเรา มันก็จะทำให้กาแฟครับมันมีหน้า surface เนี่ยครับที่มันไม่ได้ลึกเกินไป มันจะเป็นขนาดที่ระดับที่พอดี เมื่อเราใส่เข้าไปในกรุ๊ปของเครื่อง Espresso ครับ มันจะทำให้ shower ที่อยู่ข้างในครับ มันไม่มาโดนผงกาแฟด้านบนก่อน สมมุติว่าเราใช้กาแฟที่มากกว่าหรือว่า over basket มันก็จะทำให้กาแฟครับมันพูนขึ้นมามากๆ ตอนที่เราใส่เข้าไปในเครื่องชงตอนแรกครับ หัวกรุ๊ปมันก็จะไปโดนด้านบนของกาแฟของเราเรียบร้อยแล้ว อาจจะทำให้เกิดการสกัดที่ไม่ค่อยเสถียรได้ เพราะว่าด้านบนของมันเปียกไปแล้วก่อนที่เราจะกดปุ่มสกัดใส่ ช็อตนี้ไหลอยู่ที่ ยี่สิบหก วิ แล้วก็มียิวออกมาที่ สามสิบหก กรัม ก่อนที่เราจะชิมครับ เราแนะนำให้ลองใช้ช้อนเนี่ยครับคน Espresso ให้ให้เข้ากันให้ดีก่อน ถ้าเราไม่ได้คนบางทีเราอาจจะ sip ไปตอนแรกอาจจะโดนแค่ crema เป็นรสชาติขมซะส่วนใหญ่อาจจะทำให้เราสับสนได้ในรสชาติ กาแฟที่เราใช้หลักๆวันนี้ครับ เป็นกาแฟ House Blend ตัว Light to Medium Medium Body รสสัมผัสประมาณนึง มีความเป็นช็อกโกแลต มีความเป็น White Floral แล้วก็มีความเป็น Berry Acidity นิด ๆ อย่างแก้วเนี้ยครับ ในความเห็นส่วนตัวผมคิดว่ามันอาจจะค่อนข้างเปรี้ยวไปหน่อย มี acidity ที่สูงไปหน่อย แล้วก็ค่อนข้าง sharp sharp ในที่นี้หมายถึงแบบมีความเปรี้ยวที่เปรี้ยวสากๆลิ้นเหมือนเรากินผลไม้ที่มันไม่สุกอะครับช็อตเนี้ยครับเราอาจจะแก้โดยการทำให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้น ไอเดียมันจะเป็น สอง ทางก็คือกาแฟมันอาจจะ under extract หรือสกัดน้อยไป หรือว่าอาจจะ over extract หรือสกัดมากไป ในกรณีของช็อตเนี้ยครับมันจะไปผมคิดว่ามันไปอยู่ในทางของ under extract มากกว่า ก็คือมีรสชาติที่ค่อนข้างเปรี้ยว มีความจืด มีความ lacking ของความหวานอยู่ อย่างที่เราบอกไปในตอนแรกว่าเราจะใช้ตัวแปรที่เป็นโดสเนี่ยล็อกไว้ตลอด แล้วก็ยิวเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเราต้องการ Espresso ที่ประมาณ สามสิบห้า กรัมนะอย่างช็อตนี้ออกมา สามสิบหก กรัม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยังอยู่ใน range ของเราที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ทีนี้ตัวแปรที่เราจะปรับได้ง่ายที่สุดในการทำงานก็คือตัวแปรเรื่อง grind size ช็อตนี้มันไหลอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก วิ มันอาจจะค่อนข้างเร็วไปหน่อยนึง เราอาจจะลองปรับให้มันละเอียดขึ้นนิดนึง ไอเดียของการปรับเครื่องบดง่ายๆครับ โดยทั่วไปแล้วอ่ะเครื่องบดก็คือถ้าเป็นตัวเลขน้อยเนี่ยครับก็คือจะปรับให้ละเอียด ถ้าเป็นตัวเลขมากก็คือปรับให้หยาบ ตัวที่เราใช้อยู่ตัวนี้ก็กลับมาเลขน้อยมันก็จะละเอียดขึ้น ไอเดียของเราในตอนช็อตต่อไปเนี้ยก็คือจะทำให้มันไหลช้าลง เพื่อให้มันสกัดรสชาติออกมาได้มากขึ้น เพื่อให้มีความหวานมากขึ้น แล้วก็ให้มีรสชาติความเปรี้ยวหรือว่าความ sharp ที่เราบอกไปตอนต้นน้อยลง อีกอย่างหนึ่งครับเราจะแนะนำว่าถ้าปรับเครื่องบดครับเราจะปรับทีละนิด มันจะมีขีดเล็ก ๆ อยู่ เราอาจจะปรับทีละ สอง ขีดหรือ สาม ขีดอะไรประมาณนี้ เราจะไม่ปรับแบบสมมติมันเป็นเบอร์ห้าแล้วปรับไปเบอร์หกเลยอะไรเงี้ยมันอาจจะ เปลี่ยนเยอะไปหน่อย พอมันเปลี่ยนเยอะไปปุ๊บเราอาจจะได้ผลลัพธ์ที่มันยังไม่ใช่อย่างที่เราต้องการอาจจะเปลี่ยนมากเกินไป แล้วก็หลังจากปรับเสร็จครับเราจะโดสทิ้งนิดนึง ที่เราต้องโดสทิ้งเนี่ยครับก็เพราะว่ามันอาจจะยังมีกาแฟที่เป็นแบบ grind size เก่าอะครับค้างอยู่ในในคอช่วงนี้ของเครื่องบดเราโดสทิ้งประมาณสองช็อตครับ ได้ช็อตมาที่ สามสิบห้าจุดหก กรัมครับ time อยู่ที่ สามสิบสี่ ในช็อตนี้ เรื่อง acidity นี่ต้องบอกว่าดีขึ้นเยอะเลยครับ ดื่มง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่ได้สูงจนเกินไป แล้วก็ความหวานครับในช่วงท้ายความหวานค่อนข้างชัดเจนขึ้น มีความ balance ของรสชาติที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังมี character ที่เป็นพวกเบอร์รี่หรือว่าเป็นพวกแบบออดอกไม้สีขาวๆที่อยู่ในตัวกาแฟเนี่ยยังส่งออกมาได้อย่างครบถ้วน ต้องบอกก่อนว่าไอเดียของการที่เราชิมช็อตนะครับในตอนเช้าเนี่ยเรากำลังมองหาความ balance ของรสชาติ ความครอบคลุมของรสชาติที่จะไปประกอบกับเมนูอื่นเราอาจจะต้องจินตนาการครับว่าถ้ารสชาติประมาณนี้มันไปประกอบกับเมนูที่เป็นอเมริกาโน่มันจะรสชาติออกมาเป็นยังไง มันโอเคไหม แล้วถ้าเอาไปทำเป็นลาเต้หรือไปทำเป็นกาแฟนมเนี่ยมันจะยังมีรสชาติที่ครบถ้วนอยู่หรือเปล่า ในปกติอะครับเราก็จะทำออกมาสองช็อตอย่างนี้ แล้วก็จะอันนึงเอาไว้ดื่มเป็น Espresso ส่วนอีกอันนึงเนี่ยครับเราก็จะลองดื่มเป็นกาแฟนม ยังคงมี character ที่ดีของกาแฟตัวนี้อยู่ รสชาติของ acidity แบบเบอร์รี่ มีความเป็น white floral มีความเป็น chocolatey มากขึ้นด้วย เวลาเวลาไปทำกับเมนูกาแฟนม มีความเป็นแบบ milk chocolate มากขึ้น มีความหวานที่ดีอยู่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นว่าเวลาครับมันเป็นเหมือนตัวอ้างอิงของเรา อย่างวันนี้เราก็จะเซตกับทีมแล้วว่าโอเคช็อตในวันนี้เราเสิร์ฟที่ประมาณ สามสิบ สามสิบสี่ วิ มันก็จะเหวี่ยงขึ้นลงได้ประมาณ สอง วิอะไรประมาณนี้ครับช็อตที่ สามสิบสอง หรือว่าช็อตที่ สามสิบหกเนี่ยครับที่มันอยู่ใน range เนี้ยเราก็ยังถือว่าเป็นช็อตที่ดีอยู่อยู่ในไอเดียที่เราต้องการจะให้เป็นรสชาติประมาณนั้นอยู่ เดี๋ยวผมขออธิบายในเรื่องของ yield เพิ่มเติมอีกนิดนึงดีกว่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับคำว่า yield นี้ เอ่อ yield ครับอย่างที่เราบอกไปมันก็คือจำนวนของ Espresso ที่เรากดออกมา ในกรณีของเราก็คือเราใช้ Espresso ยี่สิบ กรัม แล้วก็กดยิวออกมาที่ สามสิบห้า กรัมทำให้อัตราส่วนของ Espresso ของเราครับอยู่ที่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ยิวเนี้ยมันจะส่งผลโดยตรงกับกาแฟของเรา นั่นก็คือถ้ายิวที่น้อยสมมุติเราใช้ ยี่สิบ กรัม แล้วกด Espresso ออกมาที่ สามสิบ กรัมอ่ะสมมุติว่าเป็นยิวที่น้อย มันก็จะทำให้ Espresso ของเราครับมีความ intense ที่มาก มีรสชาติที่เข้มข้น มีน้ำหนักของ กาแฟครับที่ค่อนข้างหนักแน่นเลย แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าเราใช้ยิวที่มากขึ้น หรือว่ายิวที่สูงขึ้น สมมุติเราใช้ ยี่สิบ กรัมเท่าเดิม แต่ว่ากดยิวออกมาที่ประมาณ สี่สิบ กรัม หรือ สี่สิบห้า กรัม มันก็ทำให้กาแฟของเราครับมีความสว่างมากขึ้น มีความ bright มากขึ้น มีรสชาติที่อาจจะจืดลง แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาลง อยู่ที่ว่ากาแฟตัวนั้นๆ ที่เราใช้อะครับมันเหมาะสมกับยิวประมาณไหน หรือว่าเหมาะสมต่ออัตราส่วนประมาณไหนนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับไอเดียในการเซตช็อตกาแฟในแต่ละวัน เพื่อให้ได้รสชาติที่ดีที่สุดของกาแฟตัวนั้นๆ เผื่อว่าเพื่อนๆ คนไหนที่เซตช็อตกาแฟอยู่ที่บ้าน หรือว่าทำกาแฟ Espresso อยู่ที่บ้านแล้วรสชาติของกาแฟมันเปลี่ยนไปนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะพอเห็นภาพมากขึ้นว่าจะปรับตรงไหนดี หรือว่าจะแก้ไขมันยังไงดี เพื่อให้ได้รสชาติอยู่ในจุดที่เพื่อนๆต้องการสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการทำ Espresso หรือว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องกาแฟอาจจะเปรี้ยวไปหรือว่าขมไปอะไรเงี้ยครับก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลย แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของพวกเราไว้ด้วย เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ